สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจะมาอธิบายการทำงานของ Mojo นะครับ Mojo กลายเป็นตัวหุ่นยนต์ที่เป็นแบบบังคับมือนะครับ ในส่วนของการส่งข้อมูลหรือว่าการบังคับนะครับ การควบคุมก็จะใช้รีโมทตัวนี้นะครับ ซึ่งรีโมทตัวนี้ก็จะส่งนะครับเป็นรหัสไป นะครับ ซึ่งถ้าผมกดปุ่มเนี่ยนะครับรีโมทก็จะทำการส่งรหัสไปนะครับที่ตัวของหุ่นยนต์ ทีนี้ตัวหุ่นยนต์ก็จะทำการวิเคราะห์นะครับ แล้วก็ประมวลผลว่าจะให้ทำงานว่าเกิด action อะไรขึ้นนะครับ อย่างเช่นปุ่มที่ผมสร้างขึ้นนะครับ ปุ่มนี้ นะครับ สังเกตว่าเมื่อผมกดปุ่มนะครับ อ่า ปุ่มนี้คือน่าจะเป็นการหมุนนะครับ หมุนไปทางขวามือเอ้ยซ้ายมือนะครับโทษทีครับ ทางซ้ายมือนะครับ หมุนตัวไปทางซ้ายมือนะครับ แล้วก็อีกปุ่มหนึ่งครับตัวนี้ สังเกตว่าจะเห็น ขาเดินแค่ข้างเดียวนะครับ เดินถอยหลังด้วยนะครับเห็นไหมครับ นี่คือ เราส่งข้อมูลเป็นหมายเลขนะครับ เป็นรหัสไป เราจะรู้ได้ยังไงว่ารหัสที่เราส่งมานั้นเป็นรหัสอะไรบ้างนะครับ ทีนี้ในการเขียนโปรแกรมนะครับ เราสามารถที่จะเขียนหมายเลขหรือว่ารหัสอะไรก็ได้นะครับ แต่เมื่อตัวรับสัญญาณนะครับ รับสัญญาณเนี่ย เราต้องเอารหัสนั้นเอาไปประยุกต์ใช้งานเพื่อให้มันเกิดประสิทธิภาพหรือว่าเกิดการควบคุมนั่นเองนะครับ ในตัวของ X Mojo นะครับ ผมเขียนรหัสไว้ก็คือมีหลายปุ่มนะครับ หลายปุ่มเลยทีเดียว ทีนี้ในส่วนของการกดปุ่มหนึ่งเนี่ยนะครับ จะสังเกตเห็นว่าจะมีรหัสเกิดขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือเป็นรหัสหนึ่งศูนย์สองนะครับ เราดูจาก หน้าจอคอมพิวเตอร์ได้นะครับ รหัสก็จะ เกิดขึ้นนะครับผมลองกดปุ่มอีกปุ่มหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นรหัสหนึ่ง หนึ่งศูนย์หกนะครับ ตัวนี้จะเป็นรหัสต่างๆที่เรากำหนดขึ้นมาเองนะครับ โดยเราสามารถที่จะตั้งขึ้นมาเองนะครับ ดังนั้นเราสามารถประยุกต์ใช้งานอะไรก็ได้นะครับ โดยอาจจะเป็นการสร้างเครื่องส่งข้อความหาเพื่อนอะไรประมาณนี้นะครับ ที่สามารถทำงานส่งข้อความฟรีนะครับ หรือส่งรหัสฟรีนะครับ เพื่อการใช้งานนั่นเอง เราก็สามารถที่จะเขียนโปรแกรมตรงนี้ขึ้นมาได้นะครับ นี่คือคอร์ส คอร์ส robotic นะครับ ในส่วนของการเขียนโปรแกรมส่งข้อมูลไร้จำกัดนะครับ ไม่จำกัดบิตนั่นเองนะครับ ทีนี้ถ้าใครสนใจนะครับ ก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ในตัวของการเขียนโค้ดโปรแกรมหรือว่าการเรียนนะครับ การเรียนเพิ่มเติมเนาะสำหรับผมก็มีการแนะนำเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ